ยังยืนอยู่ที่เดิม แค่เธอหันมาก็เจอ เพราะเราใกล้กันเหลือเกิน เหมือนว่ายิ่งไกลเธอเท่าไร ใจก็ยิ่งคิด เหมือนเธอมีใจแต่ไม่ใกล้เคียงเลยสักนิด ไม่รู้มีฉันไว้ทำไม หรือเธอแค่สบายใจ ฉันจะทนไปเพื่ออะไร คนที่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ฉันเข้าใจแล้ว ให้พยายามมันก็ยังหวัง
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์
The Guitar Mag Live ครับ วันนี้อยู่กับ POOKAN กันตภีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ก็วันนี้ก็เปลี่ยนลุคเนาะ
ใช่ค่ะ
จากสาวหวานมาเป็นสาวร็อก
ถูกต้องตอนนี้เป็นตัวของตัวเองสุดๆไปเลย
อืม <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับ POOKAN กันเนาะ
<laughs> ค่ะ
นะครับ ก็ติดตาม POOKAN ได้นะฮะไลฟ์นี้ฮะทาง Facebook ของ The Guitar Mag นะครับ แล้วก็ YouTube ด้วย สองช่องทางกันเลยนะครับ
ใช่
เอาละก่อนที่จะพูดถึงเพลงนี้เราย้อนความกันนิดหนึ่ง เพลงก่อนหน้านี้ฮะกระแสดีมากเลย
<laughs>
ทั้งวันนี้พรุ่งนี้ตลอดไปใช่ไหมที่ feat กับพี่พี่เฟโลเฟโลป่ะ
ใช่
ชื่อเพลงยาว แต่จำได้นะ
ยาวมาก ยาวทุกเพลงด้วย
<laughs> เออแต่สองเพลงนี้แฟนคลับชื่นชอบ เป็นไงบ้าง
ค่ะก็ดีใจแต่ว่าก็ด้วยความที่สองเพลงนี้ค่ะมันจะมีความแตกต่างกันด้วยสไตล์นะคะก็คือวันนี้พรุ่งนี้ตลอดไปเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับความรัก
อืม ถูกต้อง ครับ ครับ
แล้วก็เพลงรู้ได้ไงว่าคนที่เดินออกมานั้นไม่เจ็บก็คือเหมือนเลิกกันแล้ว
อืมอืม
ก็คือเอิ่มไบโพล่านิดๆ
อืมอืม
<laughs> แต่ว่าก็จริงๆอยากทำเพลงออกมาให้เป็น variety ที่มันจะสามารถเข้าถึงคนได้ง่ายๆค่ะแบบในแบบสถานการณ์อาจจะอกหักหรือว่า
ครับผม อ่าฮะ
ในสถานการณ์แบบว่าความรักที่แบบว่ายังคงอยู่ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืมโอเค <laughs> แต่คราวนี้อย่างที่บอก direction ของเพลงอ่ะในสองเพลงที่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นเพลงป๊อปถูกไหมเพลงป๊อปช้าๆเพลงเพลงช้าเพลงอะไรแบบว่าสไตล์ออกเบากว่านี้หน่อยแต่คราวนี้เหมือนกับว่าเพลงนี้เนี่ย เริ่มต้นก็เตรียมตัวก่อนเห็นเริ่มแบบว่าไป warm ก่อน cover ทำคลิป cover เพลงร็อกเพียบเลยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ถูกต้องเราเก็บสต็อกไว้ค่ะ
อ่าฮะ อ่าโอเคแต่ถ้าอย่างนั้นถามงี้ทำไมถึงมีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยน feel มาเป็นร็อก
อ่า ก็ คือPOOKANเองเป็นคนที่ชอบเพลงชอบแบบแนวร็อกอยู่แล้วค่ะแต่ว่าจะเป็นแนวแบบป๊อปร็อกมากกว่าแบบ
ครับ อืม
ร็อกแบบวักวากอะไรอย่างนี้แต่ว่าชอบดนตรีหนักๆค่ะก็เลยรู้สึกแบบ
อ่าฮะ ครับ
เออถ้าเกิดแนวร็อกมันมีความ strong ขึ้น
อืม
แล้วเราอยากแบบโปรโมทความเป็นสาว strong อะค่ะให้แบบว่าให้เหมือนเป็นตัวแทนละกันสำหรับหลายๆคนก็เลยอยากแบบว่าเปลี่ยนแนวไปเลยเพราะว่าเหมือนรอบก่อนๆนะคะก็คือเป็นเพลงที่ตัวเองชอบแหละแต่ว่าก็ยังพยายามค้นหาสไตล์ของตัวเองที่แท้จริงอยู่อะไรอย่างนี้
ครับ อืม ครับ อืม อืม
ก็เลยได้ออกมาเป็นเพลงนี้ก็เลยรู้สึกแบบเออเพลงนี้มันตรงโจทย์เรามากๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมโอเค แต่ว่ามันก็ต้องไปคุยกับ ทีมงานเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเพราะว่าเพราะลุคมันจะต้องใช่ไหม
ใช่
direction หลายๆอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนไปนะคราวนี้พูดถึงการทำงานในเพลงใหม่ทนไปเพื่อ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
โอเค ไอเดียเริ่มต้นของเพลงก่อนเริ่มต้นเพลงนี้ขึ้นได้ยังไงฮะ
ก็เพลงนี้อะค่ะก็คือพี่ไฮ Paper Planes นะคะเป็นคน
ครับ
produce ให้ก็ตอนแรกเลย briefing อะค่ะจะมีแค่ว่าอยากให้เป็นเนื้อหาที่เข้าถึงง่ายแล้วก็เป็นเนื้อหาที่แบบหลายๆคนอาจจะจับต้องได้แบบว่าเหมือนเคยเจอมาก่อนหรือว่าเป็นการให้กำลังใจในสถานการณ์อาจจะอกหักละกันอะไรอย่างนี้ค่ะก็พอพี่ไฮก็เขาก็น่าจะถนัดในแนวนี้อยู่แล้วด้วยค่ะ
อืม อ่า ครับ อืม ครับ
เขาก็เลยทำงานมาเร็วมาก demo มาก็คือแบบคล้ายๆเพลงฝรั่งและ
อืม
อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็จะมีความอินเตอร์มากขึ้น
ครับ
ก็คืออยาก ก็คือเพื่อนพูดภาษาไทยไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้แบบภาษาไทยเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าอยากมีแนวให้มันเป็นแบบสายฝอมากขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะใช่ก็เลยเอ่มก็
อืม อ่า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 
brief ไปแบบนั้นแล้วพอพี่ไฮกลับมาเขาก็แบบเออเอาเพลงแบบนี้ไหมแบบทนไปเพื่อแบบเราจะทนไปเพื่ออะไรกับ
ครับ อืม
แบบว่าความสัมพันธ์แบบที่ไม่ได้ดีสำหรับตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลย work มาก็ได้เลยได้เป็นเพลงนี้ค่ะ
ตอนที่เขาส่งมาน่ะหรือว่าตอนที่คุยกับพี่ฮายตอนนั้นPOOKANบอกบอกพี่ฮายหรือยังว่าเออ อยากจะทำแนวร็อกหรือว่าบีฟแค่ตัวเนื้อหาอย่างเดียว
ก็มี reference ไปบ้างค่ะ เพราะว่าให้
อ๋อ
reference เพลงเอ่อ Paramore ไปค่ะใช่
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็เหมือนเราคุยกันว่าอยากให้เพลงมีแบบกลิ่นอายของพี่ดาเอนโดฟินด้วย แบบเหมือนในวงเอนโดฟินนะคะใช่
อืมอืมครับ อ่าโอเคโอ้ก็ก็ brief ไปชัดเจนเหมือนกันนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออพอเราพูดถึงวงสไตล์เนี่ยศิลปินอย่างอภิดาหรือว่าพารามอเงี้ย ก็เข้าทางเลย
ใช่
ไฮถนัดอยู่แล้ว
ใช่ถูกต้องแบบ
<laughs> ใช่ไหม
work เร็วมาก
อืมโอเคครับคราวนี้อย่างที่บอกว่าสไตล์ดนตรีเป็นเพลงร็อกมากขึ้นตรงนี้เราต้องปรับอะไรบ้าง
ก็ปรับอะไรบ้างจริงๆก็อาจจะปรับ ก็ คิดหลายอย่างอยู่ด้วยความที่มันปรับโทนเสียงด้วยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบเรื่องโทนเสียงแล้วก็เรื่อง
ครับ อ่า
inner ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามัน เพลงก่อนๆหน้าเนี้ยค่ะมันจะมีความแบบว่ายังมีความ feminine อยู่แต่ว่าเพลงนี้มันเหมือนแบบว่ามีความแบบ
ครับ
strong แบบ tomboyish มากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เหมือนก็เลยเปลี่ยนลุคด้วยค่ะมีความแต่งตัวให้แบบ
อืม
baggy มากขึ้น มันก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ตอนแรกๆค่ะ
อืม
แต่ว่าพอไปเรื่อยๆก็แบบเออนี่มันตัวเราเลยแบบชอบมากค่ะ
อ๋ออ๋อเรามีเรามีแบบว่าดูแล้วเขินเองด้วยเหรอ
ก็เขินนิดนึง <laughs> บอกว่าแบบตอนแรกไม่ชินไง
<laughs> ครับอืมโอเคในเรื่องของการร้อง เพราะว่าพอเป็นเพลงร็อกเนี่ย power มันจะ energy มันจะ push ขึ้นหน้า
ใช่ค่ะ
เรื่องของการฮิตคำนี่มันก็ต้องแบบใช่ไหมปึ๊บ่
ใช
ซึ่งการร้องเนี่ยถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนจากก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นแบบ คนละสไตล์เลยถูกไหม
คนละสไตล์เลยค่ะแบบ
เออซึ่งตรงนี้ยากง่ายขนาดไหนในการสับสวิชมามาใช้เสียงร้องในช่องของเพลงร็อกเนี่ย
สำหรับPOOKANเองก็ไม่ได้ คือไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะว่าเราเพราะเพื่อนเป็นคนชอบร้องเพลงแบบ
อืมอืม
แบบว่าพลังอยู่แล้วค่ะแล้วพอมันใช้แบบว่า
อ๋อ
energy เยอะแล้วเป็นคน energy เยอะมากๆเลยค่ะก็เลยมันก็เลยไปด้วยกันได้ดีละกันค่ะเพราะว่าเป็นคนแบบปกติอะค่ะจะไม่ค่อยใช้เสียงแบบว่าใส่สายแบบเสียงเล็กๆแบบว่าเสียงที่ใช้ลมเยอะๆค่ะก็เลยพอแบบว่าได้ปรับมาใช้นี้ก็คือรู้สึกแบบสบายขึ้นด้วยซ้ำค่ะ
ครับ ครับ อืม อืม เข้าใจแล้วต้องพูดอย่างนี้เพลงก่อนหน้าจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะไม่ถนัดด้วย <laughs> ถูกไหม
ก็ ไม่ถนัดหรือเปล่าก็ไม่ถือว่าไม่ถนัดละกันก็คือลองได้ค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเออเราแบบสบายขนาดนั้นมันก็ยังมีความสูงสำหรับเราแต่เพลงนี้มันแบบปล่อยได้ตามแบบ
อืม อ่าฮะ อ่า ครับ
feel เลยค่ะ
โฟลกว่า
ใช่
ใช่ไหมเออด้วยเมโลดี้ด้วยอะไรเราเค้นพลังได้เต็มที่เลย
ใช่ค่ะ
อืมโอเคครับคราวนี้ กับพี่ไฮายก็ทำงานคุยแป๊บเดียวเองเหรอ
จริงๆก็ feedback แบบว่า feedback หลายรอบอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่ารอบแรกก็เหมือนแบบ
อืม
briefing แบบยังไม่ค่อยตรงจุดละกันยังไม่ค่อยมี
ครับ
point ที่พี่ไฮเขาแบบที่มัน
อืม
clear ที่จะ work ต่อได้ค่ะก็เลยมาแบบซูมคุยกันอีกประมาณ
อืม ครับ อ่า
สองสาม รอบค่ะเพื่อที่จะแบบว่า finalize พวกไอเดียว่าอยากให้มันเป็นเพลงแบบไหนแบบเพลงอกหักหรือว่าเพลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับผมโอเค part ของดนตรีกับ part ของ look เนี่ยอันไหนมาก่อนกันเราเราได้เพลงมาก่อนแล้วก็เรามาปรับการแต่งตัวไหมหรือว่าเราได้ look มาก่อนแล้วก็เออเพลงค่อย direction มันค่อยนำไปตรงนั้น
มันคล้ายๆจะแบบ work มาพร้อมๆกันค่ะ
ครับ
แต่ว่าพอเหมือนเราได้ฟังเพลงเนี่ยเราก็มีแบบ imagination แบบจินตนาการว่าเราอยากให้ลุคเราเป็นยังไงถ้าเกิดเราจะเอามาใส่ในเพลงนี้อะไรอย่างนี้ค่ะใช่แล้วมันก็เลย
ครับ อืมโอเค
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็หา
โอเค
reference มา
ครับอืมระหว่างร้องเพลงกับผมเนี่ยไหนทำยากกว่ากัน
เอิม คิดว่าทำผมน่าจะยากกว่าคือทำนานมา
<laughs> โอ้เห็นแล้วแบบต้องตั้งใจว่าแบบคิดภาพออกเลยนั่ง
ก <laughs>
<laughs> ว่ากันใช่ไหม
ใช่ โอ้โหคือนั่งแบบโอ้
อืม
เมื่อไหร่จะเสร็จ
ครับผมโอเคก็เปลี่ยน feel มาเป็นร็อกในเพลงนี้นะครับโอเคคราวนี้เรื่องของ เอ็ม วี บ้าง
ค่ะ
อ่าเล่าให้ฟังหน่อยเอาเนื้อเรื่องก่อนเนื้อเรื่อง เอ็ม วี เป็นยังไงเอ่ย
โอเค ก็เนื้อเรื่อง เอ็ม วี นะคะจะเป็นเหมือนสองคนนะคะมีพระเอกกับนางเอกเป็นอยู่ใน
ครับ ครับ
situationship นะคะ
อืม
แล้วเหมือนผู้ชายเนี่ยก็จะชอบโทรมาหาผู้หญิงตอนที่เขาแบบไม่มีใครเลยแต่กลับกันก็คือพอผู้หญิงต้องการเขาอะค่ะเขาไม่ได้อยู่ให้แบบเพื่อที่จะช่วยเอิ่มให้กำลังใจผู้หญิง
ครับ อืม อ่า
แล้วพอเปิดมาค่ะก็จะเห็นว่าแบบเออผู้ชายแบบพิมพ์มาแบบ can you come over เหมือนแบบว่ามาหาหน่อยได้ไหมเพราะว่าเขากำลังนอยอะไรไม่รู้
อืม ครับ
ใช่ไหมคะผู้หญิงก็ไปหาอ่ะเพราะว่าเขาก็ยังมีความแบบ แบบยัง care ผู้ชายอยู่อะไรเงี้ยก็เขาแบบชอบกันแต่ว่าก็อยากเราให้เหมือนแบบว่าให้มันเห็นว่าคือพอผู้ชายเขาแบบว่าก็ดีใจที่ผู้หญิงมา
อืม
แต่แบบตอนจบอะค่ะก็คือจะเป็นผู้หญิงก็เขาเท็กซ์มาหาอีกรอบเหมือนคล้ายๆเดจาวูแต่ว่ารอบนี้ผู้หญิงไปหาแต่ว่า
ครับ อืม
เป็นการบอกเหมือนแบบบอกเลิกเป็นการบอกว่าแบบเออพอพอกันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดินออกมามันก็จะเล่าถึงแบบความรู้สึกละกันของคนที่
อืม ครับ
ของคนที่เป็นนางเอกละกันว่าเหมือนแบบเขารู้สึกยังไงแล้วแบบ มันถึงจุดจุดไหนที่มันจะต้องพอแบบว่าแบบเราคิดว่าแบบเราจะทนไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคครับแล้วพระเอก เอ็ม วี คือบาร์โค้ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราไปคุยกับเขายังไงฮะจะติดต่อกันยังไงให้บาร์โค้ดมาเล่น
ก็ จริงๆก็มีแบบว่าทีม casting นะคะก็จะตอนแรกเลยอยากให้
ครับ
เอ็ม วี มีความแบบ American Inter นิดๆก็เลยคิดว่าแบบเออแบบพี่คลอดีนดูเหมาะมากๆเลยแล้วทีนี้ค่ะก็จะมีแบบว่าเอิ่มเลือกพระเอกเนาะตอนแรกก็
อ่า อืม
มองพี่บาโคดไว้อยู่แล้วแล้วก็พอแบบว่าเลือกพี่คลอดีนใช่ไหมคะก็เลยแบบเออเขาน่าจะดูเข้ากันได้ดีอะไรอย่างนี้
อืม ครับ อ่ามีมีความแบบว่าเลือกไว้ก่อนแล้วด้วยนะ
ใช่เลือกไว้ก่อนแล้วเพราะว่าพี่เขาหน้าตาดีด้วย
เออโอเค
ใช่ค่ะแล้วเขาเก่งด้วยอืมแล้วก็มีแบบว่าสายดนตรีอะไรอย่างงี้
อืมอืมโอเค อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเรารู้จักกับอย่างสองคนนี้เรารู้จักใครเป็นการส่วนตัวไหมหรือว่ามารู้จักที่ เอ็ม วี เลย
เพิ่งรู้จักแบบว่าตอนตอนถ่าย เอ็ม วี เลยค่ะ
อ๋อเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังสองคนนี้แบบตลกสนุกสนานไหมในกอง
<laughs> ก็สนุกสนานมากตอนแรกเพื่อนก็เข้าไปนะคะแล้วก็แบบตื่นเต้นเพราะว่าตอนนั้นหน้าสดแล้วก็เข้าไปแล้วเจอพี่ๆเขาแบบว่ากำลังรอเข้าซีนอยู่ค่ะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วเขาก็แบบยิ้มให้แล้วแล้วเพื่อนก็แบบ
ครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> แบบทำตัวไม่ถูกเท่าไหร่
อืม
แล้วแบบว่าแต่พอแบบว่าได้เข้าซีนสามคนนะคะ
ครับ
แล้วเราได้เริ่มคุยกันบ้างพี่เขาก็ชมเพลงแล้วก็แบบอุ๊ยดีใจมากแล้วก็เลยเริ่มแบบว่าคุยกันเรื่องอะไรไม่รู้ก็คุยคุยไปหมดนะคะก็คือแบบคุยผ่านเวลาไปค่ะแล้วก็มีแบบว่าปรึกษาเรื่องดนตรีบ้างเพราะว่าพี่คอลินก็ทำแบบดีเจด้วยแล้วก็พี่บาร์โค้ดเขาก็แบบว่าร้องเพลงด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม อ๋อ ครับ อ่า อ่าครับ อ่า อืมโอเคก็เลยคุยกันเลยไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี เลย
อ่ะเดี๋ยว
<laughs> ถ่าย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 
<laughs> ถ่าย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 
ใช่ไหมเออโอเค พอปล่อยออกไปแล้ว กังวลเรื่อง feedback ไหมตอนแรกว่าเอ้ยเดี๋ยวแฟนเพลงเราจะจำ look เก่าไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่าทุกๆครั้งที่ปล่อยเพลงออกมาก็มีความกังวลอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า
ครับ อืม
feedback จะมาแบบมันจะกลับมาเป็นยังไงแบบกระแสตอบรับจะดีหรือเปล่าแล้วก็เป็นคนไม่ได้ไม่ไม่คือไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแบบในบางอย่างพอมันอาจจะทำให้รู้สึกเครียดด้วยค่ะแต่พอได้ปล่อยออกไปแล้วเราก็เห็นแบบเราก็ตั้งตั้งหน้าตั้งตาแบบว่า
อืม ครับ อืม ครับ อ่าฮะ
แบบจะเช็คดีไหมอะไรอย่างนี้แล้วพอเรา
โอ้โห กังวลนี่นา
<laughs> กังวลมากแล้วคือตอนนั้นนะคะหนูแบบไม่กล้าเช็คจนแบบว่าวันหนึ่งก็แบบเปิดขึ้นมาดูแบบโอ๊ยอยากรู้จริงๆเลยตอนนั้นแบบว่าประมาณสี่แสนเก้าประมาณนั้นแล้วก็แบบอุ้ยจะห้าแสนแล้วแบบดีใจดีใจแล้วแบบตอนนี้ก็เกินแบบว่าล้านแล้วค่ะก็เลย
<laughs> เออ อืมครับ อ่าครับ อืม ครับ
อุ้ยอุ่นใจเลยแบบว่ามันแบบว่าเป็นความภูมิใจมากๆเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆ
อ่า
comeback ของเราเลย
อืมครับผม
อืม ค่ะ
ทำให้ความมั่นใจมากขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม direction นี้จะ เป็นยาวๆไหมหรือว่าอยากจะแบบเหมือนกับลองของเฉยๆในซิงเกิลเนี้ย ความเป็นล็อกเนี่ย
ความอืมคิดว่า ลุคนี้น่าจะ อยาก แบบว่าใช้ไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่ามัน
อืมอืม
เหมือน มันเป็น ภาพลักษณ์อะค่ะที่
ครับ
POOKAN เองเองก็แบบชอบมากๆแล้วก็เหมือนมันทำให้เห็นอีกแนวหนึ่งของPOOKANที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นละกันว่าเราก็แบบว่าเป็นสาวซ่าอยู
อืม ครับ อืม อ่า
อะไรอย่างนี้เราไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยขนาดนั้นค่ะแค่แบบว่า
อ๋อ
เอิ่มทำตัวไม่ถูกเฉยๆ <laughs> ใช่แต่ว่าจริงๆก็เป็นคนแบบนี้แหละค่ะเป็นคนแก่นๆเป็นคนแปลกๆนิดๆแต่ว่าก็เป็นคนชอบร้องเพลงค่ะก็
ครับผม ไม่น่าจะนิดนะ โอ้เดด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 เออ
บูลลี่ <laughs> นิดๆค่ะนิดนิดนิด
นิดนิดนะ ถามงี้ถ้าสมมติว่าเอาเพลงของ POOKAN เองอะที่ผ่านมาเนี่ยเอามา cover เป็นเวอร์ชันร็อกอยากจะทำเพลงอะไร
อืม เอามาทำเพลงอะไร คิดว่าเพลงเหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่า
ใช่เพราะว่ามันเป็นเพลงเศร้าแต่มันยังมีความ หนักแน่นที่ใส่เข้าไปได้ให้เพลงนี้มันเป็นคล้ายๆเพลง
อ่าครับ
ชูกำลัง <laughs> คือมัน
ให้กำลังใจเออ
เออมันใช้ผิดคำไม่รู้
ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
yeah anyways ค่ะก็แบบว่าเป็นเพลงแบบที่ทำให้แบบรู้สึกให้กำลังใจมากขึ้นด้วยเพราะว่ามันเป็นเพลงตอนแรกมันเป็นเพลงเศร้าเนาะมีความแบบว่า
ครับ อืม ครับ
ก็ซึมๆแต่พอถ้าเกิดเอามา
อืม
cover ใหม่เป็นแบบว่าแนวร็อกเนี่ย
ครับ
ก็อยากให้มันมีความ strong มากขึ้นเพื่อแบบว่า
อืม
เอ่มให้กำลังใจละกันค่ะแล้วก็เป็นการบอกว่าอืมถึงแม้ว่าคนคนนั้นอะเขาไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
เราก็ มันก็ยังรู้สึกเหมือนว่าเขายังอยู่ตรงนี้
อ่า
ในหัวใจเราตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม แต่ก็จะมีความแข็งแรงของร็อกมากขึ้นใช่ไหม
ถูกต้อง
ซึ่งหรือว่าเตรียมตัวไว้แล้วนะ
maybe หรือเปล่าอาจจะอาจจะได้เห็น
<laughs> อืม
มั้งคะ <laughs> มั้งคะ
<laughs> ฟังคะด้วยนะเออ
ใช่ยังไม่แน่ใจ
โอเคเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับผมคราวนี้ปีนี้POOKAN วางแผนการทำเพลงไว้ยังไงบ้าง
ก็ ก็วางแผนไว้ว่าอยากทำ ก็อยากเขียนเพลงเองบ้างแต่ว่าอาจจะเป็นเพลงสากลค่ะ
ครับ อ่าโอเค
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าพอมันเป็นเพลงสากลนะคะหนูเพื่อนสามารถเอ่ม สื่อสาร ความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแบบให้แบบ
ท่าน อืม
ผ่านเพลงได้มากกว่าแบบถ้าเกิดเป็นภาษาไทย
ถนัดกว่า
อาจจะถนัดกว่าด้วยค่ะใช่แต่ก็ยังอยากมี
ใช่ไหมใช่ไหมอืม
พวก experiment แบบว่านิดๆกับเอ่อพวกดนตรีไทยค่ะเพื่อแบบว่าคงความแบบวัฒนธรรมไทยหรือว่าฟิวชั่นระหว่างแบบอินเตอร์กับไทยด้วยค่ะ
ครับ อ๋อ อืมอืม โอ้ยช่วงนี้สไตล์นี้กำลังมาเลยนะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ค่ะใช่
เออ ปีนี้ จะได้ถึงเป็น อี พี ไหมเออถามกันเลยดีกว่าหรือว่าอยากจะปล่อยเพลงไปเรื่อยๆก่อน
ก็คิดว่าตอนนี้อาจจะปล่อยเพลง ไปเรื่อยๆก่อนค่ะแบบว่าเป็นเพลงแบบว่าแนวที่เพื่อนเองชอบมากขึ้นให้มันตรงกับแบบ
อืม ครับ
target ของเรามากขึ้นแล้วก็แบบตรงกับ
อืม
สิ่งที่มันต้องการด้วยค่ะให้มันแบบ
ครับ
ให้มันดูมีแบบ direction มากขึ้นค่ะ
อืมโอเคครับถ้าอย่างนั้นให้ POOKAN ฝากเพลงล่าสุดนี่แหละแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามสักหน่อยครับ
โอเคค่ะ ค่ะ ก็ฝากเพลงทนไปเพื่อนนะคะ หรือว่า So This Is Goodbye นะคะ
อืม
ตอนนี้ก็ฟังได้ผ่านทาง streaming platform ทุกๆ แพลตฟอร์มแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากไปดู เอ็ม วี นะคะ ก็ดูได้ผ่านทางช่อง YouTube POOKAN Official ค่ะ P O O K A N Official นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษปล่อยออกมาด้วยค่ะ
อา
ก็รอ่ติดตามเลย
โอเคครับถ้าอย่างนั้นฟังเวอร์ชันภาษาไทยสักนิดนึงก่อน
โอเคได้ค่ะ
อ่าฟังเสียง POOKAN กันสักหน่อยครับ
<laughs>
<laughs>
ใจของฉันมันคงจะง่ายให้เธอไปมันคงละลายได้เป็นคนที่ยืนไกลๆแต่ไม่เคยได้ยินในใจ Why yeah so this is goodbye.
อืมแต่เมโลดี้นี้มันหายมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่มันมีแบบว่า signature ของเขาใช่ค่ะ
แสดงเอกลักษณ์ก็เลยนะอืม อ่าโอเคครับก็ติดตามPOOKANได้ตามทุกช่องทางนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับขอบคุณ
ใช่ค่ะ
Kimleng Audio กับชุดไมโครโฟน Franken และขอบคุณPOOKANด้วยที่มาพูดคุยกันขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย <laughs>